ปัญญาช่วงปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้าเนี่ยก็จะมีการครบวาระของนายกท้องถิ่นหลายที่เลย แล้วหลายคนนี่เขาก็ลาออกก่อน เออ ปัญญาคิดว่าทำไมเขาถึงลาออกก่อนครบวาระ เพราะอะไรปัญญารู้ไหม
ครับพี่สุชัย นายกท้องถิ่นหลายคนเลือกที่จะลาออกก่อนครบวาระ เพราะกระบวนการและข้อจำกัดบางอย่างในช่วงท้ายของวาระ เช่น ในช่วง สองถึงสาม เดือนสุดท้ายก่อนครบวาระ จะมีข้อห้ามในการทำกิจกรรม และการอนุมัติโครงการต่างๆ รวมถึงต้องรายงานการใช้จ่ายเงิน และการจ้างผู้ช่วยหาเสียงต่อกกตล่วงหน้า หก เดือน ซึ่งทำให้การดำเนินงานและการหาเสียงยากขึ้นครับ
อืม มันเสี่ยงต่อการถูกร้องเรียนเข้าข่ายความผิดด้วยนะ เพราะนักร้องเขามีเยอะเขาอาจจะจับผิดว่าในช่วง สอง เดือน สาม เดือน หก เดือนเนี่ย อาจจะไปทำอะไรที่มัน เอ่อ สุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายเลือกตั้งก็ได้ ใช่ไหมปัญญา
ใช่แล้วครับพี่สุชัย ในช่วงเวลานั้น หากนายกท้องถิ่นทำกิจกรรม หรือดำเนินโครงการใด ๆ อาจถูกกล่าวหาว่าเป็นการหาเสียง หรือใช้ทรัพยากรของรัฐเพื่อประโยชน์ในการเลือกตั้ง ทำให้เสี่ยงต่อการถูกร้องเรียน หรือถูกฟ้องร้องว่าผิดกฎหมายเลือกตั้งครับ
แต่การที่อยู่ครบวาระนี่ก็มีข้อดีนะ ก็คือเราจะไม่สิ้นเปลืองงบประมาณมาก จะเลือกนายกกับสธหรือว่าสอบจสภาท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาพร้อมกัน หาเสียงก็เป็นไปได้ง่ายประหยัดงบประมาณท้องถิ่น นี่ก็เป็นข้อดีของการที่อยู่ครบวาระ
จริงครับพี่สุชัย การอยู่ครบวาระช่วยให้ด้านเลือกนายกและสภาท้องถิ่นเป็นไปพร้อมกัน ซึ่งสะดวกในการหาเสียงและลดค่าใช้จ่ายของท้องถิ่น ทำให้การบริหารงานต่อเนื่องไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่เสียเวลาครับ
ผมคิดว่าถ้าลาออกก่อนเนี่ยมันก็เป็นคือเป็นข้อดีของนายกปัจจุบันนะฮะต้องจัดการเลือกตั้งในสองเดือน คือถ้าได้ถ้าครบสองเดือนแล้วก็ได้กลับมามีอำนาจอีก ถ้าสมมุติว่าได้รับเลือกนะ แล้วคู่แข่งก็เตรียมพร้อมไม่ทันน่ะถ้าลาออกก่อนคู่แข่งไม่รู้จะลาออกตอนไหนไง ก็เลยเตรียมพร้อมที่จะสู้ไม่ทัน แล้วก็สามารถที่จะกำหนดวางแผนการหาเสียงล่วงหน้าของตัวเองได้ เราไม่ต้องไปเลือกพร้อมกับจังหวัดอื่นๆเนี่ยคิดว่านายกปัจจุบันถ้าลาออกก่อนนะจะได้เปรียบแบบนี้
ใช่ครับ การลาออกก่อนครบวาระ มีข้อดีสำหรับนายกคนปัจจุบันอยู่หลายอย่างเลยครับ เช่น การจัดเลือกตั้งใหม่ภายในสองเดือน และถ้าได้รับเลือกตั้งอีกครั้ง ก็จะกลับมามีอำนาจได้รวดเร็ว คู่แข่งก็ไม่ทันตั้งตัว และนายกสามารถวางแผนหาเสียงล่วงหน้าได้ตามต้องการ นี่เป็นข้อได้เปรียบที่นายกคนปัจจุบันมักจะพิจารณาครับ
อืมแต่ข้อเสียคือท้องถิ่นต้องใช้งบในการเลือกตั้งสองครั้ง เพราะนายกลาออกก่อนวาระก็เลือกตั้งนายก แล้วก็พอครบวาระปั๊บสมาชิกจะเป็นสภาเทศบาล จะเป็นสมาชิกสภาอบจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะต้องเลือกอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นเสียเงินสองต่อสำหรับประชาชนนะ
ใช่ครับ เป็นข้อเสียที่สำคัญของการลาออกก่อนวาระ ทำให้ต้องจัดการเลือกตั้งถี่ขึ้น ซึ่งนำไปสู่การเสียเงินงบประมาณของท้องถิ่นมากขึ้น เพราะต้องจัดการเลือกตั้งสองครั้ง ทั้งนายกและสมาชิกสภาท้องถิ่น เป็นการเสียค่าใช้จ่ายและเวลาสำหรับประชาชนครับ
แล้วนายกอบจของอุบลราชธานีล่ะจะครบวาระเมื่อไหร่
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี คุณกานต์ กัลปตินันท์จะครบวาระในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
อืมแล้วคิดว่าคุณการนี่จะลาออกก่อนครบวาระไหมปัญญาว่า
อืม ตามข้อมูลที่มีอยู่ ดูเหมือนว่านายกการกัลปตินันท์อาจพิจารณาอยู่จนครบวาระ แต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่จะลาออกก่อนวาระเช่นกัน เนื่องจากเหตุผลต่างๆ ที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ ดังนั้นต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดครับ
นามสกุลของท่านนี่กันตินันนะอ่านผิดนะปัญญาอ่านผิด
ขอโทษทีครับพี่สุชัย ขอบคุณที่แก้ไขให้ครับ นามสกุลของคุณการคือการตินัน ดีแล้วครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากปัญญาเอ่อคุณผู้ชมครับอย่าลืมเข้าไปดูขอข้อมูลหรือคุยกับปัญญาได้ต่อที่ จี พี ที Store คุยกับปัญญาครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่สุชัย สวัสดีครับทุกท่าน เจอกันที่ จี พี ที Store นะครับ